การพัฒนาองค์ความรู้ด้านงานวิจัยนะคะไปสู่การบูรณาการร่วมกันระหว่างนักวิจัยของคณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ รวมถึงคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกในวันนี้นะคะ ได้นำไปสู่การประดิษฐ์นวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ค่ะ ในงาน Thailand Research Expo สองพันยี่สิบเอ็ด กับงานวิจัยที่เป็นส่วนหนึ่งในการนำข้าวกล่ำบางพระค่ะ มาพัฒนาต่อยอดนะคะในการสร้างอัตลักษณ์ให้กับมหาวิทยาลัย และนำไปสู่การพัฒนาการค้าเชิงพาณิชย์ในพื้นฐานของภูมิภาค อี อี ซี ค่ะ
โครงการวิจัยแบบแผนบูรณาการ เรื่อง การวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตข้าวก่ำบางพระ เพื่อการแปรรูปอาหารสุขภาพ และเวชสำอางสู่ตลาด เอ อี ซี เป็นการทำงานร่วมกันระหว่าง คณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ และคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก งานวิจัยชิ้นนี้มีแรงบันดาลใจมาจากความต้องการนำข้าวพันธุ์ก่ำบางพระ ซึ่งเป็นข้าวพันธุ์ดีที่ถูกพัฒนาพันธุ์โดยคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก มาใช้ประโยชน์ในการแปรรูปทั้งอาหารและเวชสำอาง เพื่อให้เป็นที่รู้จักและเพื่อให้เป็นเอกลักษณ์ของมหาวิทยาลัย ซึ่งตั้งอยู่ในเขตตำบลบางพระ ข้าวก่ำบางพระเป็นข้าวที่มีเยื่อหุ้มเมล็ดสีดำ มีลักษณะดีหลายประการ จัดอยู่ในกลุ่มข้าวโภชนาการสูง มีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย เช่น แอนโทไซยานิน แกมมาออไรซานอล วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม โอเมก้า สาม หก และ เก้า จากข้อมูลดังกล่าวจึงเป็นพื้นฐานสำคัญที่นำมาศึกษาและพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่อยอดผลงานวิจัยให้ครบวงจร ตลอดห่วงโซ่การผลิต ตั้งแต่นวัตกรรมระบบการผลิตข้าวก่ำที่ให้ผลผลิตและมีคุณค่าทางโภชนาการสูง มีดัชนีน้ำตาลต่ำ เหมาะสำหรับผู้ป่วยเป็นเบาหวาน และผู้สูงอายุ สามารถใช้บริโภคและแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อาหารสุขภาพ และเครื่องสำอาง รวมถึงการออกแบบและพัฒนาบรรจุภัณฑ์ ตลอดจนกลยุทธ์การตลาดออนไลน์ เพื่อสร้างอัตลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ นำไปสู่การสร้างภาพลักษณ์ของมหาวิทยาลัย ให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในตลาด เอ อี ซี นอกจากนี้เพื่อให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล เพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินธุรกิจ การพัฒนาการตลาดออนไลน์ของผลิตภัณฑ์ที่ได้ จะทำให้ชุมชนสามารถพัฒนาไปสู่การแข่งขันเชิงธุรกิจรูปแบบใหม่ และสร้างความเข้มแข็งในระยะยาวได้ แผนบูรณาการนี้ประกอบด้วย สาม ชุดโครงการคือ ชุดโครงการที่ หนึ่ง นวัตกรรมการผลิตข้าวก่ำบางพระที่เหมาะสมในสภาพน้ำน้อย เป็นชุดโครงการต้นน้ำที่วิจัยในเรื่องการเพาะปลูกและการผลิต ประกอบด้วย สอง โครงการย่อยคือ การจัดการการปลูกข้าวก่ำบางพระในสภาพน้ำน้อย และการใช้แสงเทียมในการปลูกข้าวก่ำบางพระ และพัฒนาชุดตรวจสอบ อัตราการย่อยแป้งเป็นน้ำตาลในข้าว จากการวิจัยทำให้ได้องค์ความรู้ในการผลิตข้าวก่ำบางพระ ซึ่งพบว่าการปลูกข้าวก่ำบางพระโดยใช้น้ำน้อยหรือแบบไม่ขังน้ำนั้นทำให้การเจริญเติบโตลดลง โดยลดลงในลักษณะของความสูงต้น ผลผลิตต่อต้น และผลผลิตต่อไร่ ในขณะที่ไม่ส่งผลกระทบต่อจำนวนหน่อและจำนวนรวงต่อกอ จึงได้นำการจัดการจำนวนต้นกล้าเข้ามาช่วยแก้ปัญหาดังกล่าว พบว่าการใช้จำนวนต้นกล้าสามต้นต่อหลุม สามารถให้ผลผลิตเท่าๆกับการปลูกในสภาพไม่ขังน้ำ และจากการทดสอบใช้ต้นกล้าที่มีอายุแตกต่างกัน ห้า ระยะคือ การใช้เมล็ดโดยตรง ต้นกล้าที่มีอายุ สิบห้า วัน ยี่สิบ วัน สามสิบ วัน และ สี่สิบห้า วัน พบว่าการใช้เมล็ดโดยตรง หรือการใช้ต้นกล้าที่อายุ สิบห้า วัน สามารถให้ต้นกล้าที่ตั้งตัวได้ดี เจริญเติบโตได้ดี และให้ผลผลิตสูง ภายใต้สภาพไม่ขังน้ำการใช้แสงเทียมในการปลูกข้าวก่ำบางพระ และพัฒนาชุดตรวจสอบอัตราการย่อยแป้งเป็นน้ำตาลในข้าว เป็นการศึกษาการเจริญเติบโต และพัฒนาการของข้าวก่ำบางพระ ที่ปลูกภายใต้แสงที่แตกต่างกัน พบว่าข้าวก่ำบางพระที่ปลูกภายใต้แสง แอล อี ดี สีขาว มีการเจริญเติบโตในด้านความสูง จำนวนหน่อต่อกอ น้ำหนักฟาง และจำนวนเมล็ดดีมากที่สุด ซึ่งสูงกว่าการให้แสงแบบธรรมชาติ สำหรับระยะพัฒนาการของข้าวก่ำบางพระพบว่าข้าวก่ำบางพระที่ปลูกภายใต้แสง แอล อี ดี สีผสม มีระยะพัฒนาการเร็วที่สุดคือ ระยะตั้งท้อง หกสิบ วัน ระยะออกดอก เก้าสิบห้า วัน และระยะเก็บเกี่ยว หนึ่งร้อยสามสิบ วัน แสดงให้เห็นว่าไฟ แอล อี ดี สามารถนำมาปลูกพืชในอาคารได้ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการผลิตข้าวสมัยใหม่ จากนั้นผลผลิตทั้งหมดจะถูกส่งต่อไปยังชุดโครงการที่สอง คือชุดโครงการการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารสุขภาพ และเวชสำอางจากข้าวก่ำบางพระ ประกอบด้วย สาม โครงการย่อยคือ หนึ่ง การผลิตข้าวนึ่งจากข้าวก่ำบางพระ สอง การพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารสุขภาพจากข้าวก่ำบางพระ และ สาม การพัฒนาผลิตภัณฑ์เวชสำอางและเครื่องสำอางเสริมแต่งความงามผิว ผลิตภัณฑ์ข้าวนึ่งหรือข้าวหาง เป็นการทำให้แป้งในข้าวสุก โดยการนำมาผ่านกระบวนการแช่ การนึ่ง และการลดความชื้น ก่อนนำข้าวไปสีแปรรูปเป็นข้าวสารนึ่ง ซึ่งในขั้นตอนของการแช่ จะทำให้สารอาหารต่างๆที่อยู่ในชั้นรำ แทรกซึมเข้าไปอยู่ในเนื้อแป้ง ทำให้ข้าวนึ่งมีสารอาหารที่มีประโยชน์มากกว่าข้าวสารธรรมดา มีการศึกษาพบว่า ข้าวนึ่งมีคุณค่าทางโภชนาการสูงกว่าข้าวขาว นอกจากนั้นยังสามารถย่อยได้ง่ายกว่าข้าวขาวธรรมดา เค้กข้าวก่ำ ลักษณะของเค้กข้าวก่ำจะมีเนื้อสัมผัสที่นุ่มฉ่ำ เบา ไม่ร่วน มีสี กลิ่น และรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของข้าวก่ำบางพระ ซึ่งแตกต่างจากเค้กที่ทำมาจากแป้งสาลีทั่วไป จึงเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เป็นทางเลือกสำหรับผู้นิยมบริโภคผลิตภัณฑ์เค้กที่รักสุขภาพ ผู้ที่แพ้กลูเตน และผู้บริโภค นอกจากนั้นในผลิตภัณฑ์ที่เป็นอาหารยังมีผลิตภัณฑ์สีผสมอาหารจากข้าวก่ำบางพระ ซึ่งเป็นผงสีที่สกัดจากวัสดุธรรมชาติ ทำให้ปลอดภัยแก่ผู้บริโภค สำหรับในส่วนของเวชสำอาง เราได้ผลิตภัณฑ์ทั้งหมด สี่ ชนิดด้วยกันคือ ลิปสติกจากข้าวก่ำบางพระ ครีมบำรุงผิวจากข้าวก่ำบางพระ ผลิตภัณฑ์ครีมบำรุงผิวสูตรกลางคืน และผลิตภัณฑ์ Color Cosmetic ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มบำรุงผิวและชะลอวัย มีค่า พี เอช เท่ากับ ห้าจุดห้า มีความคงตัวดีไม่แยกชั้น ผลการตรวจสอบจุลินทรีย์ทั้งหมดพบว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง มีผลการทดสอบความพึงพอใจของกลุ่มตัวอย่าง อยู่ในระดับดี ทดสอบการแพ้ระคายเคืองต่อผิวพบว่าไม่เกิดการแพ้จากนั้นผลิตภัณฑ์ทั้งหมดจะถูกส่งให้กับชุดโครงการที่ สาม เพื่อออกแบบบรรจุภัณฑ์และเข้าสู่กระบวนการจำหน่ายในชุดโครงการ บรรจุภัณฑ์สำหรับผลิตภัณฑ์จากข้าวก่ำบางพระ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี และการพัฒนารูปแบบกลยุทธ์การตลาดออนไลน์ ซึ่งประกอบด้วย สอง โครงการย่อยคือ การออกแบบบรรจุภัณฑ์สำหรับผลิตภัณฑ์จากข้าวก่ำบางพระและ สอง การพัฒนารูปแบบกลยุทธ์การตลาดออนไลน์สำหรับผลิตภัณฑ์จากข้าวก่ำบางพระ การออกแบบบรรจุภัณฑ์ใช้แนวคิดที่เน้นความเป็นอัตลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก มาเป็นกรอบในการออกแบบบรรจุภัณฑ์เพื่อความเหมาะสม บรรจุภัณฑ์ประกอบด้วย บรรจุภัณฑ์ข้าวก่ำบางพระประเภทข้าวนึ่ง บรรจุภัณฑ์ข้าวก่ำบางพระประเภทอาหาร และบรรจุภัณฑ์ข้าวก่ำบางพระประเภทเครื่องสำอางสำหรับการออกแบบลวดลายบนบรรจุภัณฑ์ ในการออกแบบบรรจุภัณฑ์ได้ใช้กระดาษที่ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้มีความเหมาะสมกับขนาดของสินค้า ง่ายต่อการประกอบโดยไม่ใช้กาว ออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่คำนึงถึงการบรรจุลงในกล่องลัง เพื่อสะดวกต่อการขนส่งและการขนย้าย และบรรจุภัณฑ์ง่ายต่อการแกะใช้งาน ในส่วนรายละเอียดที่ใช้ประกอบบนบรรจุภัณฑ์ ได้แก่ โลโก้ ชื่อผลิตภัณฑ์ รายละเอียดของผลิตภัณฑ์ คำเชิญชวนของผลิตภัณฑ์ สีที่ใช้ เลือกใช้สีม่วง ไล่น้ำหนัก ด้านหน้าประกอบไปด้วยชื่อสินค้า รายละเอียดสินค้า และมีโลโก้สีเหลืองทอง และสุดท้ายในส่วนของการจำหน่าย หลังจากที่ได้ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่สวยงาม จะส่งต่อให้กับการจัดการตลาดในรูปแบบตลาดออนไลน์ ทั้งในส่วนของ Facebook Fanpage ไลน์ และ Shopee ต่อไป งานวิจัยชิ้นนี้จึงถือว่าเป็นการสร้างอัตลักษณ์ของผลิตภัณฑ์นำไปสู่การสร้างภาพลักษณ์ของมหาวิทยาลัยให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในตลาด เอ อี ซี อย่างแท้จริง
และนี่ก็คืออีกหนึ่งความสามารถของนักวิจัยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกนะคะ ในการบูรณาการองค์ความรู้ด้านงานวิจัย ไปสู่การผลิตสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมจากข้าวกล่ำบางพระ เพื่อสร้างอัตลักษณ์ให้กับมหาวิทยาลัย และสร้างเป็นสินค้าชุมชนในภูมิภาค อี อี ซี กับภาคตะวันออกนี้ค่ะ